นี่
น้องซีมาแวะตลาดหลวงปู่ทวด
แกะแกะหน่อย
เออ
แกะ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 หน่อย
นี่ได้ของเล่นด้วยได้อมยิ้มด้วยอมยิ้มอันใหญ่ ปลาน้องซีมาให้อาหารปลาครับ น้องซีชอบให้อาหารปลา ดูดิดูดิปลากินไหม ดูดิปลากินไหม
จริงจริง
กินกิน
แกะหน่อย
แกะหน่อย
แกะแกะของเล่นก่อน
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ให้แล้วไปเล่นของเล่นแล้ว
เล่นก่อน
อ่า
แกะของเล่นก่อน
น้องซีมาทำอะไรวันนี้
ไปหาปลา
ให้อาหารปลาแล้วซีได้อะไรซีได้อะไร
นี่
ของเล่นตัวอะไรอะตัวอะไรลูก
ไว้แม่
ไอรอนแมน ไอรอนแมนเหรอ ไหนปลาไหนชี้ที่ปลา
นี่
ปลาอยู่ไหนไหนของเล่นอยู่ไหนเชลดิ
ชิง
แม่ ของเล่นตีโดนหัวแม่เลย ไปไปต่อ
เออ
เออเย่ดิ
อื
อ่า
มอ่า
อ่า เนาะ โอ้เป็ดทั้งเป็ดทั้งห่านกินอาหารปลานู้ปลาตัวใหญ่ปลาอะไรไม่รู้ อ้าวมีปลาไม่รู้
ปลาคะ
เออ
ตัวน้ำปู ตัวน้ำ ปู ไปฉันยัง อืม อืม
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้ก่อน
แต่ ข้างใน
เนาะ
เป็นไหนนะ
อะข้างในเป็นอะไรนะข้างในเป็นอะไรตัวอะไรเนี่ย เนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ไอ้นั่นเอง
นี่ไอรอนแมนว้ายจะโดนหน้า ไอรอนแมนอ่ะมาแกะเนาะข้างในมันจะเป็นอะไร ตื่นเต้นไหม
ใช่
ตื่นเต้นโอ้ แกะไงวะ มันเป็นอมยิ้ม
อ๋อ
มันเป็น
ใช่ใช่ไปลองยิ้ม
เออเป็นอมยิ้มอมยิ้มอันใหญ่เนาะ แกะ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 ยากแกะยาก แกะยากมาก แกะง่ายแกะง่ายแกะง่ายโอ้เป็นอมยิ้ม อมยิ้มอันใหญ่อันเล็ก
อันนี้
เฮ้ยเนี่ยอันอันใหญ่อันเล็กเนี่ย
อันใหญ่ อมยิ้มอันใหญ่
อันใหญ่
อันไหนกินจะเป็นไหน
ข้างในจะเป็นอะไร มาดูกันบอกดิ
ดีกัน แม่
ตั้งกล้องหน่อย
ไปกินปลา
แกะไม่ได้ อ่านี่แม่มาแล้วให้แม่ช่วย อ้าว อ้าว
อ้าว
<laughs> อะไรวะ
ได้
เห็นเธอไหม
ไปเอา
เห็นเธอ แกะแกะแกะ น้องซีลุ้นน้องซีลุ้นน้องซีลุ้น แกะออกไหม
กันช่วยกันหมดเลย
เอา ช่วยกันช่วยกันกัน
ช่วยกันหมดเลย
คนอื่นเขาแกะกันไม่เป็นอะไรไม่เราแกะพังหมดเลยวะ
ช่วยกันหมดเลย ช่วยกันหมด
เออ
เจ๊เจ๊
เห็นเขาแกะกันออกมาสวยทำไมเราแกะกันพังเลยวะ
อ้าว
นี่ดูสิ
ดูสิ
โอ้
ปวด
โอ้ยมันเป็นอมยิ้มหลายๆอันนี่ว่ะ
ป่า ปวด ป่าปวดป่า
เปิดเนาะเปิดเดี๋ยวเปิดกันเอามือเอาเปิดให้ โอ้นี
อือ่
มันเป็นอมยิ้มหลายๆอัน
นี่
ไอเราก็นึกว่าเป็นอมยิ้มอันใหญ่อ๋อมันเป็นหลายๆอันเนาะ
โอ้องค์นี้อันใหญ่ขนาด
โอ้ ไหนซีโชว์ให้กล้องดูดิโชว์ให้กล้องดูดิโชว์ดิ
อันนี้ อันนี้
ชอบไหม เยี่ยมดิ
อันนี้
อ่ะซีจะกินอันไหนน้องซีกินอันไหน
อันนี้
กินนี้เย
เย้
ฟันด้วยนะ
้
เย้
ไป
แปรงฟันด้วยนะจ๊ะ
เย้
บอกมือบอกมือให้กล้องบอกมือให้กล้อง
บ๊ายบาย
<laughs> เยี่ยมดิ
เยี่ยม
เออป้านี่อันนี้เป็นที่รู้แล้วกระจาง ไอเราก็ดูยิ้มอันใหญ่
เดี๋ยวกินชีจะ
มีอันน้อยๆอยู่ข้างใน
เดี๋ยวชีจะกิน
ป่ะ เออเดี๋ยวซีจะกินเนี่ยน้องซีจะกินให้ดูกินอันใหญ่ไหมอันใหญ่
อันนี้
เอากินอันเล็ก อันใหญ่ก็แกะยากแล้วอันเล็กแกะยากอีก นี่ กินยิ้มให้กล้องด้วยยิ้มให้กล้อง
อืมอร่อย
อืม อร่อย
มาก
<laughs> มากเปรี้ยวไหม
อืม
อืมอร่อยมาก <laughs> ไป บายบาย บายบาย
อืม
เยี่ยม ขี่หลัง น้องสีนี่ไง ขี่หลังเลยบอกขี่หลัง <laughs> สีเห็นเวทีไม่ได้นะขึ้นเต้น <laughs> เต้นดิเต้นดิเต้นดิ <laughs> เต้น <laughs> เห็นเวทีไม่ได้ต้องต้องรีบไปเต้น <laughs> บอกการแสดงการแสดง
เหนื่อย
อ้าวลงแล้ว <laughs> เออเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมาก จังใจเลย
การแสดง อ่ะขึ้นไปเต้นเต้นดิ เต้นดิเต้นเต้นเต้นเออ ไม่มีเพลงก็เต้นได้
ยุ่ง
<laughs> ปะไปกัน อ่ะตอนนี้ฝั่งหนึ่งของตลาดมีไดโนเสาร์ด้วยนี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ คอยาวใช่ไหม ปะเข้าไปดูเร็วไปดูรถทหารไปดูรถทหาร
ไม่ไป
ปะไป <laughs> อ่ะเข้าไปกัน
ไม่ไป ไม่ไป
นี่ดูไดโนเสาร์ขี่รถ ไดโนเสาร์ขี่รถไดโนเสาร์ขี่รถไหนขี่รถทำไง อ่า
อ่า
<laughs> ตัวอะไรเนี่ย อ๋อยักษ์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 ในการ์ตูนไงยักษ์ในการ์ตูน
กลับบ้าน
อ่ะไปกลับบ้านเนาะ อืม ไป โอ้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ <laughs> เอออ่า
บ๊ายบายน้องซีกลับแล้วนะคะ อันนี้ทริปแวะระหว่างทางจากน้องซีกลับมาหาหมอจ้ะน้องซีหาหมอแวะเดินทางกลับบ้าน บ๊ายบาย
บ๊ายบายดิ บายเยี่ยม
เยี่ยม
<laughs>